อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี แล้วก็ต้องขอ สวัสดีคนที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรเชกเช่นเดียวกับครูโด่ง ช่องครูโด่ง Coin นอกจากบางครั้ง ครูโด่งจะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อใช้ในการสะสมนะครับ ครูโด่งก็จะนำข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาเหรียญราคาธนบัตรนะครับ เข้ามาพูดมาคุยมาบอกมากล่าวให้ทราบกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนพอไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมหลายคนไม่รู้นะครับ โดยเฉพาะเหรียญแบบไหนมีราคาและเหรียญ แต่ละเหรียญลักษณะไหนราคาเท่าไหร่ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดแล้วก็จะมาบอกถึงเหรียญนี้นะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ คน ที่อยู่ในวงการนักสะสมพ่อค้าแม่ค้านะครับ โอดครวญกันแถวเป็นแถวเลย คือราคาเหรียญราคาธนบัตร ตกลงมากนะครับ แล้วก็พอราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงมามาก หลายเหรียญ ปล่อยแค่เท่าหน้าเหรียญนะครับ แค่ขอราคาส่งเท่านั้นเอง เราเห็นเราก็อืมเหมือนกัน แต่มีบางเหรียญที่ราคาไม่เคยลงเลย เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ต้องบอกว่าราคาที่ มีอยู่ในหนังสือเนี่ยเล่นกัน หกแสน บาท ปัจจุบันราคาก็ยังไม่ต่ำกว่า หกแสน บาทนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดู เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระพักตร์หนุ่ม แล้วก็เป็นตาแผ่นดิน เหรียญตาแผ่นดินมีอยู่สองแบบนะครับ เนี่ยแต่วันนี้จะมาพูดถึงแบบเนี่ยที่มีรัศมีนะครับ เหรียญที่ครูโด่งนำมาให้ดูนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปี สอง พันห้าร้อย นี่ครับผม แต่เหรียญที่ราคาไม่เคยลงเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็คือเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินที่เป็นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เน้นย้ำอีกทีนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหรียญอื่นราคาลงมานะครับ แต่เหรียญที่เป็นเหรียญตัวติดแบบนี้ ราคาไม่ลงเลย แล้วก็ไม่ต่ำกว่า คือในหนังสือ หกแสน บาท มีการซื้อขายกันเนี่ยก็ตั้งแต่ สี่แสน ห้าแสน หกแสน จนถึง หนึ่งล้านบาทบางช่วงนะครับ ที่ร้านใหญ่ๆ ระดับประเทศเขาประกาศรับซื้อ แต่เหรียญนี้เฉลี่ยแล้วก็ยังอยู่ หกแสน บาทเช่นเดิม เน้นย้ำอีกทีนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดิน ปีเดียวพศเดียวเท่านั้น ก็ยังแนะนำอยู่นะครับ ใครมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณทวด ชอบเก็บเหรียญเก่าๆเอาไว้ไปดูนะครับ จับเหรียญแบบนี้มาดูนะครับ แล้วมาดูด้านหลัง เนี่ย ถ้าเป็นตาแผ่นดินถามว่าตาแผ่นดินปกติมีราคาไหม ปัจจุบันก็เล่นกัน หนึ่งร้อย บาท เฉลี่ยแล้ว หนึ่งร้อย บาทนะครับ เฉลี่ยแล้ว หนึ่งร้อย บาทสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้ เหรียญไม่ผ่านการใช้ก็บวกเข้าไปอีกแล้วครับ เนี่ย ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วเป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหรียญผ่านการใช้ก็ยังเล่นกันหลักแสนบาท คลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.